ตัวเล็กอะหรือว่าปกติ
พี่ตัวเล็กเหรอไหนอะปกตินะ
แต่ ตัวเท่ากันปะ
โอ้ทำไมพี่ตัวใหญ่กว่านี้นะเอาเท่ากันเท่ากัน อุ้ยอ๋อดูว่าเราจะชนะแล้วลืมไปว่าเรา จบไปแล้ว
อ้าปอปอปอโอ้ย
โอ้ย เป็นตาเดียวเองนะ
นี่ไม่เห็นอะไรมืดตื่นนะลูกเล่นให้มันสว่างสว่างสายตาเสีย
อะ
แม่บอกว่าให้ปรับไม่ต้องปรับแสง
ถ้าเราอยู่ที่มืดอะเราไม่ต้องปรับแสงถ้าเราอยู่ที่สว่างเราปรับแสงให้หน้าจอเรามองไม่เห็นแล้วตาเราจะไม่สบายตามันจะจ้องเป็นพิเศษทำให้แสบตาลูก
เหรอ เหรอ
ถ้ามืดเกินพอดีพอดี
มินเห็นมันปกติดีนะ
แล้วแต่
เฮ้ย สีม่วงกับสีแดงมัน มายืนมองทำ quest นะพี่ เฮ้ย
กดดัน
ว้ายสีแดงกับสีม่วง โอ้ยโอ้ยเกือบตายสีแดงกับสีม่วง
ยังทำไม่เสร็จเลย มินเต้น
ดาบหนูไม่ได้ตามเข้าไป
สีแดงกับสีม่วงพี่ต่อหน้าต่อตาเลยมัน ยืนเฝ้ามันด้วยพี่แต่ว่าข้าโดนสีฟ้า
สีฟ้าบอก ฉันติดอะไร
<laughs> ฉันรอดได้ยังไง เดี๋ยวนะ
ตัวสีแดงนะ
สีแดง เลดใช่ไหมสีแดงเลด ไม่เป็นไร พิมพ์ก่อนก็ได้เอ้ย กดก่อน มันหาสีแดงไม่เจออะเพราะมันพิมพ์สีแดงไม่เป็นด้วยไง
เลด
โอเคไม่เป็นไรโหวตไปเลยโอเคเลดโอเคดีมาก <gasps> ไม่นะ
โอ๊ย
<laughs> สีแดงกับสีม่วงพี่
ได้ยังไงกันเนี่ย ทำไมสีม่วงไม่ฆ่ามินนะ
วิ่งมาทันก่อนมั้ง มันวิ่งสุดชีวิตสุดชีวี ชีวิตชัว วิ่งไป
ไม่มีอะไร
พี่วิ่งไวจังอะ <laughs> เราจะติดตามพี่ไป
ไม่เธอจะฆ่าฉัน
ไม่ฉันไม่ได้เป็นสีม่วงกับสีแดงเป็นต่างหากล่ะ
เขาอาจจะมี คนฆ่าเขาก็ได้ว้าย
ไม่ใช่ สีอะไร
ฉันตาย
สีอะไร
สีแดงสีแดง
บอกแล้วไม่เชื่อ
มันอยู่ด้วยกันน่ะ
แดงกับม่วงใช่ไหม
ใช่พี่จะทำ quest
<laughs> ไม่เชื่อ
ไม่ที่ฝนตั้งเขาเลยวะ
โอ้ย มันอาจจะตกกลางคืนก็ได้
ก็พี่จะเข้าไปยิงจรวดเลยเขา
สีเสียงอะไรอานะพี่
R E D R E D
R E I
R E D
R E I D ตัว E คือตัวอะไรนะ
R
อ๋อ
E D ตัว E อ่ะตัวที่พูดอะไร
D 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 มันตายแน่
R E D กับ purple
แต่มันคงไม่มีใครมาดูหุยอ้าว
เฮ้ย
พรุ่งนี้ก็สั่งข้าวมาให้ก่อน
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
เที่ยง
ไม่มีใครเชื่อฉัน ฉันต้องออกห่างสีแดงกับสีม่วงเอาไว้ไม่งั้นฉันตายแน่
ไม่เห็นอะไร
อยู่ห่างสีแดงเพราะสีแดงมันฆ่าตลอด
เดี๋ยวมิ้นจะไปกับสีเขียวเอง ถ้าเขาไม่สงสัย ไม่ได้ไม่ได้อย่าเดินตามเขาสิ
งั้นทำ quest เราเหลือน้อยเองเหลือน้อยมากอะ
quest มิน
เหลือเยอะ
quest เอาน้อยมาก เฮ้ย
ฮะ
สีม่วง มันม่วงโห ใช่เลยที่ยืนเมื่อกี้ สีแดง อุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย R E D
R E D R E
E หาย D D คือตัวไหน
N purple purple
ฉันจะไม่ยอมลุกละ ฉันจะตายไหมเนี่ย ฉันเสียวนะเนี่ย Purple purple
อ้าว
ใครตาย
สีน้ำเงิน
อ้าว เขาครับ
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นคุณตำรวจจะไปฆ่าเขาทำไม
ผู้บริสุทธิ์
ใช่
อ้าว
ไม่
ไม่ สีแดงกลมกลืนกับข้างหลังมากเลยนะ
มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เฮ้ยพี่ทำไมคนนี้น่ากลัวอะ
นะ
สีเขียวอะ เขียวเข้ม
สีเขียวต้องเป็นนั่นเลยตาต่อไป
ใช่ใช่ใช่สีเขียวฟ้าเขียวฟ้า เขียวขาวขอไข่เหมือนกัน
ไม่
<laughs> พี่จับมิ้นท์มารักษาพี่จับแมวน้อยมา
นี่ดูดิ
ทำไมอ่ะ
หมอกับหมอเหมือนกัน
นี่เป็นแมว พี่จับมิ้นท์มารักษาหรือเปล่าเหมือนแบบโรงพยาบาลสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เธอนะฉันเห็นเธอเดินหมาจรกัด
บริจาค ฉันเป็นแมว
ไม่ก็เดินหมาจรกัดไงฉันก็เลยพาเธอพัก
อ๋อหมาจ รกัดอ๋อ แปลกๆนะเนี่ย ไม่แบบหมาจรจัดกัดอะไรอย่างเงี้ย
หมาจรกัดเลย
เหมือนโมจิเลยอะ เฮ้ยนักโทษคนนี้เป็นสีม่วงเป็นแน่นอน <laughs> พี่เป็นใช่ไหม ตอนนี้พี่ไม่พูดอะไรเลยพี่เป็นใช่ไหม
ไม่ได้เป็น พี่ไม่ได้เป็น
พี่เป็นใช่หรือเปล่า
ไม่ได้เป็นนะ
เอือ
อยากอะอะเอ๊ะ อยากอายทุกคนนะ
<laughs>
ทำไมเราไม่ได้เป็นเนาะ
ว้าสีแดงมาหนีก่อน
มินเอา มินสีม่วงมินสีม่วง
ฝันเล่นเวทฝันไม่เห็น
เอาเหรอมันได้อยู่กับสีม่วงอะ
แต่ประเด็นขยี้ข้าว20 ครั้ง
มินไม่ตาย
เพิ่มเขียนไงอะ เดี๋ยวแป๊บนึง
PURPLE
นี่ไงมัน save ไปอยู่ นี่ปะ P U R เอ้ยอะไรอะ B U R B U R B L E ปะ
P นะไม่ใช่ B P P
P U R
ใช่นี่แหละ
ฉันจะตายไหมอ๋อฉันไม่ได้คนโหวตโอเคฉันรอด
มีต้องฝึกภาษาอังกฤษวันละค่ะวันละ10 คำนี้
กาเด
นี่จะเปิดเทอมนี้จะเก่งกะ
เนาะอ้อนแม่มา
วันละ5 คำก็ได้
เดี๋ยวค่อยกลับบ้านไม่อยากไปหาแม่ <laughs> อุ้ย
มัม มิ้นมัมมา
ไม่เป็นไร โอ้โหมาถึงก็ พี่เป็นปะเนี่ยเป็นทรงอ๋อ
ตาย พี่ตายเนี่ยใจะเย็นใจะเย็นน้องรักสัตว์ฉันตายเธอยังไม่เชื่อฉันเหรอ เศร้าฉันเศร้าที่สุดในยานลำนี้ แต่ฉันตายไม่มีใครเชื่อฉันเลยว่าฉันเป็นฆาตกรฉันไม่ใช่ฆาตกรนะ
อันนี้เล่นมานานเป็นชั่วโมง มัวเล่นกับไอ้นั่นเอาอีก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอือ
เดี๋ยวนะ
เอือ
เราอยู่ในยานไม่ใช่หรอใบไม้มาจากไหน
ไม่เนอะ สีม่วงเอ้ยอันนี้สีอะไร สีอะไรเป็นนะน้ำตาลน้ำตาลปะที่มันไปยืนดู โอเค
ไม่รู้อ่ะ มันตายแล้ว
สีฟ้ามาพอดีสีฟ้า
ตายแล้วเสียค่าด้วยนะ
มินตายตรงที่เขา ที่วันนั้นมินเน็ตไม่ดีแล้วเขาบอกว่า
สีอะไรค่ะ
สีน้ำตาลค่ะมินตายตรงที่เขาบอกว่าแบบ เขาทำเพจที่ง่ายมากนานมากครับไง
แสดงว่าไลน์ไปกับยายแน่
ตรงนั้นเลย
ไม่อ่ะ ยิงจรวดเหรอ
ไม่รู้สิ ไม่รู้แล้ว คนแจอู ไม่เห็นน่ะ โอเคกุญแจหาย สีฟ้าออกไป หัวมงกุฎ สีเขียวเราไม่เป็นใช่ไหม เอาไม่ใช่เอาใช่ดิไม่ใช่ดิเออไม่ใช่ก็สีฟ้าไม่เห็นพอดี
สีน้ำตาลอีก
สีน้ำตาล ฉันจะจับตามองเก
เฟสเราเหลืออีกเยอะเลยนะ
ใช่ไม่ต้องทำหรอกมันก็ไม่เสร็จอยู่ดี
เฟส อัพบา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 
ต่อจากนี้สี นั้นเขาจะทำอุ้ยพิมพ์เจอพี่เลยอะ เขาจะทำอะไรต่อไปเว้ยเขาไล่ล่าอยู่ เขาไล่ล่าสีดำอยู่
ไปได้ดิครับเร็ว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 
วิ่งสีดำวิ่งโอ้
สีดำวิ่ง
หมวกสวยเนี่ย
วิ่งอย่าหยุดนะห้ามหยุดห้ามหยุด
ยาโย
วิ่งต่อไปห้ามหยุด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 เด็ดขาดห้ามโอ้โหทางตัน
อ้าวไม่นะ
ไม่ โอ้
โอ้
ประตูเปิดพอดี
พี่มันจะต่อล่างนะ คอยดูนี่ได้ล่างใหม่
แบ็คพิงแบ็คพิงวะเนี่ย
รักพิง พี่มันว่าเราไม่รอดแน่เลยอะ ใช่ไหม เฮ้ยพบร่างสีดำ สีแดงคนพบ
สีแดงโดนหัวโดนระเบิดอีกอะ
โดนโหวตใช่ ฮ่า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 สีม่วงขำอะสีม่วงขำเราอะพี่
ตาไม่ทิ้งกระป๋องไปในที่หมดแล้วเนี่ย
ขำเราทำไม
เก็บ เอาไปเลย นี่มันคือขนมอะไรเนี่ยเหลืองๆเนี่ย
กล้วยทอด
น้ำปลาทอดให้กินไหมล่ะ
ไม่เป็นไร ว่า
มาแล้วยาย ดูที่หนียายมาได้ไง
โอ้โห
มาพร้อมยาย ถ้ามาพร้อมยายยายจะยาย
ไม่เกา เกาไม่เกา แท้แน่นอน
แมว
เด็กแดงๆไม่มาแล้ว
มิทีน
มันวิ่งมาแล้วเหรอ
มาลงตู้มา
ฝากของพี่ชายเขาเลย
อ่ะ
อะอะไรนะไม่มีของแม่เลยของเธอหมดเลยเธอจะมาให้อะไรฉันอะ มิทีมีแต่ของเธอไม่มีของฉัน
นึกว่า
ไม่มีของฉันสักอันเดียว ไม่เอาอาหารป้อนน้องกันแล้วจะเงียบ
เป็นป้อนหมดแล้วอ่ะ
ป้อนกับใคร
ป้อนกันหมดอะไรเหรออุ้ย
มิ้นแกช้อนไปไว้ไหนแล้วล่ะ
โอ้ ย มินทิ้งทอนไปแล้ว
ทิ้งที่ไหน
ทิ้งที่ บนห้องเอาไว้เก็บเอาไว้
บนห้องไหน
บนห้องนอน
ไม่มินป้อนมันตอนไหน
บนห้องนอน
อ่ะแล้วทำไมช้อนไม่อยู่บนห้องนอน